ຫຍັບໄປເດີ້
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอ้ายเข้าไปหา อ้ายคนนอกสายตาเจ้าบ่แคบ่สน อ้ายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตน เบื่อนำคำเว้าคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ย่างหนีไป เจ็บแท้นอใจอ้ายอยากถอยคืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด แค่เหลือใจเจ้าของ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บะลองกองแกงละนอใจอ้าย ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็เพราะเธอ
ເກັ່ງນະ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็